สวัสดีค่ะ คุณพ่อไม่ค่
ครับสวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับ
ครับพ่อไม้ครับ สวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อไม่เป็นคลิปที่สองค่ะ
ครับ
ของงวดวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ
ครับ
อีกครั้งหนึ่งค่ะได้ยินว่าคุณพ่อฝัน คุณพ่อฝันเมื่อไรคะคุณพ่อ
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ฝันเมื่อคืนล่าสุดเนาะค่ะ
ฝันเมื่อคืน
สาวหนิงมาตามคุณพ่อช่วงบ่ายค่ะบอกสู่ฟังในคุณพ่อ
โอ้
ฝันจังไดคะ
ฝันว่าได้ไปเฮ็ดงานจั่งว่า ไปเฮ็ดงานบัดนี้ก็หากบ่ทันได้เฮ็ด เรือนเถ้าแก่ก็อยู่กับตีนภูนั่นล่ะ
อืม
ค่ะ
มันก็มีติดกับทางเนาะ ทางก็โค้งไปนำภูน่ะ ทางอัน ทางอันดำนั่น ทาง
ครับ
ค่ะ
รถใหญ่ รถใหญ่คือสิแล่นคือจั่งซี้ล่ะ
ครับ
บัดมันก็เฮ็ดเพิงให้อยู่ อยู่กันหลายหลายคน ก็มีผู้หญิงสองคนมันแม่ร้างแม่หม้ายก็มีลูกน้อยผู้หนึ่งเอื้อยน้องมัน
ค่ะ
มันเป็นคนพม่า ขาวงามมันมามัก แต่ว่าหาก
อืม
หากบ่ทันว่าสิเอาผู้ใดว่าซั้นซะ แต่ว่าสองคนเขาก็มักบัดเลยบอกว่ายามมื้อแลงมาข้อยสิไปหาแนวกินก่อนเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
บัดไปฮอดแม่น้ำใหญ่บาดนี้ แม่น้ำน้ำมันไหลแรงอีหลีบัดนี้มองเป็นมองเก่าเขานั่นนะ เป็นเศษเป็นเอ็นน่ะ
ครับ
ค่ะ
มันถูกหลายบัดปลาถูกมองบัดก็ ว้า กูลักเอาปลามองเขาก่อนนะ เขาก็สิบ่ย้านจักเทื่อแต่มันเน่าเบิดก็มีว่าซั้นดอก
อื
อืม
ตัวใดมันตายก็บ่เอานะ
ม ค่ะ
เอาปลาดุกนั่นสองตัว ปลาเข็งใหญ่สองฝ่ามือนี่สองตัว แล้วก็ปลานิลอีกสองตัว
อืม
เอาอย่างละสองตัว
อย่างละสอง
เออ
ค่ะ
ก็ฮ้อยมาก็ขึ้นมาพอกินได้ล่ะ เอาเท่านี้ล่ะว่าซั่นว่า
โอ
อืม
้
ถูกหลายอยู่หั้นบ่เอาหลายว่าซั่นแต่เอาส่ำนั้น
เอาส่ำนั้น
เออ
ปลามีสามอย่าง
ปลาสามอย่าง ปลาอั่นปลาดุก
เอาอย่างละสอง
แล้วก็ปลาเข็ง แล้วปลานิล
ปลาดุกปลาเข็ง
ครับ
ปลานิล
เออ
เอาอย่างละสองตัว
เอาอย่างละสองตัว
โอ้
บัดก็ขึ้นมาบัดก็เพิ่นก็มาเฮ็ด อั่น หมวดแม่ร้างสองคนล่ะแม่หญิงนั่นล่ะเฮ็ดแต่กับข้าวให้กิน
ครับ
โอ
เถ้าแก่บอ้กว่าเฮ็ดให้ เฮ็ดให้เลากินเด้อเพิ่นว่า
อืม
เลาก็มาเฮ็ดสู่กินเรือนเพิ่นก็หลายคนอยู่เดะ ก่อนสิไปเอาไปยามมองก็เด็กน้อยมันแล่นก่อน มันแล่นออกก่อนลูกเขานั่นล่ะผู้หญิงน้อยน้อย
ค่ะ
ประมาณสูงเพียงนี้ล่ะนี่
อืมสูง
มันก็เออ
เพียง เพียงเอวบ่คะ
เออกำลังแล่น อั่น หันหันนี่ล่ะ
อืม
มันก็แล่นนำหน้าออกก่อน ก็เลยว่าอย่าฟ้าวไปล่ะท่าก่อนไปยืนท่าอยู่หม้องกกไม้
อืม เป็นแม่ยิงบ่เด็กน้อย
ค่ะ
ผู้หญิง
อืม
เด็กน้อย แม่มันบ่ได้ไปนำเดะ มัน มันแล่นออกหน้าก่อนมันไป
ครับ
ค่ะ
มันไปนำนั่น
ครับ
ไปนำคุณพ่อเนาะ
แม่น ขามามันก็มานำ
อืม
ขามาก็มานำ
ขามาก็มานำ
โอ
มัน้ติดเว้าง่ายซะเด็กน้อยมันติด
ค่ะ
มาบัดมาฮอดเพิ่นก็เฮ็ดแนวอยากแนวกินให้กินข้าวกินน้ำบัดก็ หากงานก็บ่ทันได้เฮ็ดดอก มื้ออื่นสิให้ได้เฮ็ดงานเพิ่นว่าเถ้าแก่เพิ่น
ค่ะ
บัดก็เลยมารู้เมื่อก่อนบัด
อืม
อืม แต่ว่าแนวกินนี่ได้กินบ่คะคุณพ่อเพิ่น
ได้กิน
กิน
แต่งพาข้าวให้กินนี่ก็ได้กินพร้อม
แม่น ได้กินอยู่
อืม ถือว่ามีโชคถ้าได้กินอาหาร
ได้กินอยู่ บัดนี้ก็กินข้าวแล้วก็ ก็สิย่างไปหนทางก็ไปยืนเล่นส่องเบิ่งทางกูสิเมือสิเมือทางใดน้อนี่น้อว่าว่านะ
อืม
อืม ค่ะ
ก็มันก็เป็นท่าเนินๆขึ้นไปจั่งซี้เนาะ อั่น บัดนี้ก็ทางเป็นทางรถมันก็มาจั่งซี้มันก็โค้งไปจั่งซี้
ครับ
ค่ะ
บาดก้อนเหยียบก้อนหินก้อนหินก็พลิกกลิ้ง โอ้ ถูกรถเขาซะน้อนี่น้อว่าว่าซั้นดอก
อืม
อืม
ใครอยู่รถมันแล่นกายก็บ่ถูก
ครับ
ค่ะ
นั่นล่ะก็รู้เมื่อก่อนบัดนี้
อื ม
บัดไทยคุณพ่อตีเป็นตัวเลขนี่คุณพ่อจะให้ตัวใดน้อ
ของปลามันก็แปดอะเนาะบัดนั้นอันนั้นมันสิแปดสองบ่หรือจั่งใดจั่งว่า
ครับ อืม
แปดแปดสองบ่
แปดแปดสอง
เออก็เป็นไปได้แม่นบ่ล่ะ
แปดแปดสอง
เพราะว่าปลานี่ปลานี่มีหกตัว
เออ
คุณพ่อได้มาหกตัวเนาะ
เออปลาหกตัว
เพราะว่าอย่างละสอง
มันอย่างละสองนะ
อืม
มันสิแปดสองหรือแปดแปดสองบ่หรือจั่งใดจั่งว่าว่าก็นี่ล่ะในในใจคิดจั่งซี้นะ
เป็นหยังคือว่าแปดแปดสอง
เพราะว่าไอ้ปลามันก็สองตัวเนาะ
ครับ
สองตัวก็แปดแปดคันเจ้าผู้หญิงมาได้ผู้หญิงก็สองคือกันผู้หญิงก็สองคนนั่นอันเอื้อยน้องกันนั่นน่ะ
ครับ
ค่ะ
เอ่อผู้หญิงก็เป็นสี่บ่สี่สี่สองสี่ก็เป็นแปดก็ก็คิดจั่งซั้นนะ
อื
บัดนี้ตกแต่
ม
<laughs> คิดเอา
ตก
ค่ะ
ตกแต่เลขแปด
เออ
ค่ะ ก็เอาตามความฝันของคุณพ่อเนาะคุณ
ครับ
อืม
พ่อเพิ่นเป็นเจ้าของฝันค่ะ ก็เอาตามที่เพิ่นตีให้เนาะค่ะ เพิ่นตีแนวใดแอดก็สิเอาแบบนั้นค่ะ แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ สิตีแตกต่างจากคุณพ่อก็สามารถตีได้คอมเมนต์ใต้คลิป
แม่น
บอกเล่าสู่กันฟังได้ค่ะ
ครับ
อืม
คุณพ่อสามตัวคุณพ่อให้ตัวใดคะ
สามตัวบ่ก็ไอ้หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งไอ้หนึ่งแปดแปด
ค่ะ
หนึ่งแปดแปด
หนึ่งแปดแปดสามตัวสองตัวเหรอคะ
เออ เออ สองตัวก็แปดแปดนั่นแหละ
แปดแปด
สองตัวแปดแปด
อืมแปดแปดกับแปดสองนี่ล่ะอืม
หนึ่งแปดแปด
แปดแปดแปดสองเนาะค่ะ
อืม
แปดแปดแปดสอง
เอาหนึ่งแปดแปดกับแปดสองเนาะค่ะแปดแปดให้เพิ่นไปตัดเอา
แม่น ให้เพิ่นไปตัดเอา
ค่ะ
บัดนี้ถามเผื่อไว้ครับผม อายุพ่อไมจักปีเนาะ
ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดเพราะว่าเพิ่น
ห้าสิบเจ็ดปี
ฝันว่าได้ปลา ฝันว่าได้กินเนาะครับเนาะ
อืม
ค่ะ
ก็ถามเผื่อไว้เผื่อ เอฟ ซี เพิ่นอยากรู้เนาะครับเนาะ เพราะว่าพ่อไมไปใส่มองก็ได้ปลา ได้กินข้าวพร้อม ได้กินได้อยากเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ถามเผื่อไว้เผื่อ
คือว่าเลขคลิปแรกสิเข้าแล้วก็บ่รู้เนาะค่ะ
ครับเพราะว่าคลิปแรกคุณพ่อเพิ่นก็ให้มาตัวใดสาวหนิง
จัก มันก็บ่แน่
เก้าเก้าเนาะคุณ
เก้าเก้า
เก้าเก้ากับเก้าแปดคือว่า
พ่อ
เก้าเก้ากับ
ค่ะ
ซั่นน่ะ
เก้าแปด
อืม
เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นให้มาแล้วคลิปหนึ่งเนาะครับเนาะ
กับอายุเนาะค่ะ
ครับ กับอายุครับ
ค่ะ
แต่ว่าตัวเลขเก้าเก้าของคุณพ่อก็อย่าลืมตามเลขไทยเราเนาะครับเนาะ
แล้ว
เพราะว่าเก้าเก้านี้
ค่ะ ออกต่างประเทศเนาะค่ะ
ออกต่างประเทศเรียบร้อยแล้วครับผมแต่ว่าก็อย่าลืมตามครับ
ค่ะแต่ว่า ก็บ่รู้ว่าอาจสิมาไทยอีกก็ได้เนาะค่ะ
ครับตามไว้ครับ ตามไว้เพราะว่าเลขไทยเลขต่างประเทศคนละตัวกันเนาะครับเนาะ คนละชุดกัน บ่แน่อาจจะไปพุ่นแล้วก็กลับมาพี้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
นี่ก็เป็นคลิปที่สองค่ะของพ่อไม้ค่ะ
ครับ
ก็ฝากท่านผู้ชมติดตามคลิปแรกนำค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อไม้ค่ะ ที่เพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณพ่อเบิดสุขูสุขคนค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้เนาะค่ะ ค่ะขอบคุณคุณพ่อค่ะขอบคุณค่
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ะ
ขอบคุณพ่อไม้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับผมหลังจากได้ฟังเรื่องราวความฝันแนวทางดีๆครับผมกับพ่อไม้ของเฮาครับ บาดนี้บ่าวทองพูนก็จะได้มาสรุปตัวเลขของพ่อไม้ในคลิปที่สองเนาะครับเนาะงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดให้กับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านได้เบิ่งกันเนาะครับ คุณพ่อไม้เพิ่นฝันว่าได้ไปลักปลาในมองเขาเจ้าครับผม อย่างละสองโตวอย่างละสองโตวเพิ่นว่าครับ คุณพ่อไม้เพิ่นก็ให้มาหนึ่งแปดแปดกับแปดสองครับผมหนึ่งแปดแปดกับแปดสองครับผม ฝันว่าได้ปลามาเฮ็ดกับข้าว ได้กินพร้อมครับผมท่านผู้ชม ไปลักปลาในมองเขาเจ้ามาเฮ็ดกินเพิ่นว่า ก็ได้กินในความฝันก็ได้กินเนาะครับเนาะคุณพ่อไม้เพิ่นก็ให้มาเป็นหนึ่งแปดแปดกับแปดสองครับผมแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมหรือ เอฟ ซี ท่านใดต้องการตีเพิ่มเติมหรือมีความคิดเห็นแตกต่างจากพ่อไม้ในคลิปเนาะครับเนาะก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติม บอกเล่าสู่กันฟังเป็นแนวทางที่ดีให้กับท่านผู้ชมท่านอื่นได้ครับผมแต่ว่าคลิปนี้พ่อไม้เพิ่นก็ให้มาหนึ่งแปดแปดกับแปดสองครับผม ครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวทองพูนนำนี้นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเนาะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ครับก็ขอทุกท่านโชคดีโชคหมานร่ำรวยเงินทองสุขหูสุขคนครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนขอลาไปก่อนครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ